บทที่ สี่พันสิบหก หยางเฉินยิ้มบางๆแล้วพูดขึ้นเสียงอบอุ่น อยู่หางพูดถูกแล้ว ตอนนี้คุณถอดร่างกลายเป็นคนใหม่โดยสมบูรณ์แล้ว ต้องเชื่อมั่นในพลังของตัวเองให้มากเข้าไว้ ไปอยู่สู้เองก็เอ่ยเสริมขึ้นด้วยรอยยิ้มอ่อนโยนว่า ไม่ต้องตกใจขนาดนั้นหรอกเจ้าอยู่เยี่ยนเธอเป็นลูกหลานของตระกูลไปโดยแท้ ย่อมมีพรสวรรค์ในทางยุทธที่คนทั่วไปไม่มีอยู่แล้ว ต่อจากนี้ถ้าเธอมุ่งมั่นตั้งใจฝึกพลังของเธอจะพัฒนาเร็วกว่าคนอื่นหลายเท่าแน่นอน เธอพูดจบก็แย้มรอยยิ้มเบาๆ อีกไม่กี่วันรอให้พี่ฟื้นตัวกว่านี้ พี่จะพาเธอออกไปฝึกภาคสนามด้วยตัวเอง ให้เธอได้เปิดศักยภาพในกายออกมาให้ถึงที่สุด จนกลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่แท้จริง หลิวอยู่เยี่ยนพยักหน้ารับอย่างมุ่งมั่น แม้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นจะเหนือความคาดหมายและเกินจะเชื่อ แต่ก็เป็นผลลัพธ์ที่นางปรารถนาในใจมาโดยตลอด ในโลกบูโบราณกลางแห่งนี้มีใครบ้างไม่อยากกลายเป็นยอดฝีมือที่ผู้คนเกรงขาม ตอนนั้นเองไปอยู่สู้เหลือบตามองค์เด็กชายอีกคน หลิวอยู่หาง แม้จะไม่ใช่น้องชายแท้ๆของเธอ แต่ในใจเธอกลับมองเขาเป็นครอบครัว เพราะรู้ดีว่าพ่อแม่ของเด็กคนนี้เคยเป็นผู้มีพระคุณของอยู่เยี่ยนสีหน้าของเธออ่อนลง พลางพูดอย่างอ่อนโยนว่า อยู่หาง นายเองก็อย่าเพิ่งใจร้อนเลยนะ รอให้พี่ฟื้นตัวอีกหน่อย พี่จะถ่ายทอดเคล็ดลับลับเฉพาะให้นายด้วย จะได้ช่วยให้นายพัฒนาพลังได้ไวขึ้น ตอนนี้พี่มีกำลังเพียงพอแค่เพื่อช่วยให้พี่อยู่เย็นแข็งแกร่งขึ้นก่อนเท่านั้น แต่ในเมื่อนายเป็นน้องชายของพี่ พี่จะไม่มีวันยอมให้ใครมารังแกนายแน่ นายฝึกเคล็ดชิงตี้จีที่ท่านหยางสอนอยู่ใช่ไหม วิชานั้นทรงพลังมากและเหมาะกับตัวนายที่สุดแล้ว พี่ไม่จำเป็นต้องสอนวิชาอื่นเพิ่มเติม แต่ในจวนเจ้าเมืองของเรานี้ยังมีคัมภีร์ลับอีกมากมายที่เหมาะกับคนของเรา นายจะต้องตามทันพี่อยู่เยี่ยนได้แน่นอน เด็กชายน้ำตาคลอเบ้าความปลื้มใจเอ่อล้นในอกเขารีบก้มโค้งคำนับอย่างนอบน้อม ขอบคุณมากครับ พี่อยู่สู้ ถ้าผมแข็งแกร่งขึ้นเมื่อใดผมจะปกป้องพี่ทั้งสองด้วยชีวิต คำพูดเรียบง่ายนั้นกลับทำให้ทั้งไปอยู่สู้และหลิวอยู่เยี่ยนซึ้งใจอย่างบอกไม่ถูก แววตาทั้งคู่สั่นระริกแต่กลับอบอุ่นเต็มหัวใจ พวกเขาพูดคุยกันไปพลางเดินออกจากหอสมบัติไปพลาง ระหว่างทางสองพี่น้องหญิงก็ได้พูดคุยปรึกษากัน และในที่สุดหลิวอยู่เยี่ยนก็ตัดสินใจกลับมาใช้แซ่เดิมของตน ตั้งแต่เด็กนางไม่เคยรู้ว่าตนไม่ใช่บุตรแท้ๆของครอบครัวหลิว แต่เมื่อความจริงเปิดเผยและเข้าใจถึงเหตุผลอันเจ็บปวดของบิดามารดาที่แท้จริง ว่าทั้งหมดนั้นคือความจำเป็นมิใช่การทอดทิ้งความโกรธและความเสียใจทั้งมวลก็พลันสลายไปสิ้น ดังนั้นนางจึงตัดสินใจ ตั้งแต่นี้ไปหลิวอยู่เยี่ยนจะหายไปเหลือเพียงไปอยู่เยี่ยน ชื่อที่แท้จริงของตนชื่อที่ควรเป็นของตระกูลไปแต่แรก หยางเฉินกับหลิวอยู่หางเมื่อได้ยินก็เพียงยิ้มบางๆพยักหน้าอย่างเห็นด้วยเพราะทั้งคู่ต่างเข้าใจดีว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่ของนาง เมื่อทั้งหมดกำลังจะก้าวพ้นประตูหอสมบัติหยางเฉินพลันเรียกทั้งสามคนให้หยุดแล้วหยิบสิ่งหนึ่งออกมาจากแขนเสื้อ นั่นคือผ้าคลุมหน้าไม้สีขาวชิ้นหนึ่งลักษณะเหมือนกับที่ไปอยู่สู้สวมอยู่ทุกประการ เขายื่นมันให้ไปอยู่เยี่ยนพลางพูดเสียงเรียบแต่แฝงความห่วงใยว่า อยู่เยี่ยน เอาผ้านี้ไว้ปิดหน้าเถอะถึงคุณจะมีกำลังมากขึ้นแล้วแต่ในดินแดนนี้ยังมีคนที่แข็งแกร่งกว่ามากนักและบางคนอาจกลายเป็นศัตรูได้ทุกเมื่อ หากคุณสวมผ้าคลุมหน้านี้คนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าคุณเป็นใครและถ้ามีผู้คิดร้ายแม้จะอยากลงมือก็ต้องลังเลเพราะพวกเขาจะคิดว่าคุณ คือไปอยู่สู้ผู้มีวิถีบูอยู่ในระดับสูงสุดของโลกกลาง คำพูดนั้นเต็มไปด้วยความระแวดระวังและเมตตาเพราะหยางเฉินรู้ดีโลกบูกลางในตอนนี้ปั่นป่วนอันตรายหากมีใครรู้ว่ามีหญิงสาวผู้มีพรสวรรค์พิเศษเช่นไปอยู่เยี่ยนอยู่ใกล้เขาไม่แน่ว่าอาจมีคนคิดร้ายพยายามใช้เธอมาเป็นเครื่องมือหรือจุดอ่อนของพวกเขา นอกจากนั้น ความงามของนางเองก็เพียงพอจะก่อเรื่องยุ่งยากได้ไม่รู้จบ ดังนั้นผ้าคลุมหน้าผืนนี้ คือเกราะคุ้มภัยชั้นเยี่ยมที่หยางเฉินมอบให้ด้วยหัวใจทั้งหมดของเขา บทที่ สี่พันสิบเจ็ด เมื่อได้ยินคำอธิบายของหยางเฉินทุกคนก็เข้าใจเจตนาดีของเขาเป็นอันดี ไปอยู่เยี่ยนพยักหน้ารับผ้าคลุมที่หยางเฉินยื่นให้แล้วสวมทันทีเห็นดังนี้หลิวอยู่หางก็ตื่นเต้นขึ้นมาทันใด สองพี่สาวตอนนี้เหมือนกันจริงๆด้วยนะพวกพี่จ้องมองเหมือนกันจนผมแทบจะแยกไม่ออกแล้ว สองพี่สาวมองหน้ากันแล้วยิ้มให้กันอย่างอ่อนโยนจากนั้นทั้งสี่คนก็ออกจากหอสมบัติไป เมื่อคนในจวนเจ้าเมืองได้เห็นสองพี่น้องคนทั้งหลายต่างชะงักไปต่างป้องหมัดค้อมศีรษะอย่างเคารพพร้อมกันว่าท่านหยาง ท่านเจ้าเมืองไป แม้ทุกคนจะแสดงความเคารพต่อหยางเฉินแต่เมื่อสายตาเลื่อนลงมาทางไปอยู่สู้กับไปอยู่เยี่ยนกลับไม่มีใครสามารถแยกได้ว่าใครคือเจ้าเมืองไปตัวจริง แม้แต่บรรดาผู้อาวุโสใหญ่ที่ยืนรอหน้าโถงหอสมบัติก็ยังมึนงงถึงขนาดคนที่เลี้ยงมาเห็นเติบโตยังจำไม่ได้เลย หน้าตาเธอกับเจ้าเมืองไปตอนปิดผ้าคลุมเนี่ยเหมือนกันจนแยกไม่ออกแล้วเราจะแยกยังไงกันล่ะนี่ หรือว่าหลิวอยู่เยี่ยนนี่เป็นน้องสาวแท้ๆของเจ้าเมืองไปกันแน่ ไม่งั้นจะเหมือนกันได้ขนาดนี้ยังไง แม้ฝาแฝดแท้ๆยังมีรายละเอียดเล็กๆต่างกันให้จำได้แต่สองคนนี่แทบจะเหมือนกันเป็นคนเดียว ทุกคนต่างขยี้ตาแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ยังแยกความต่างของสองคนนั้นไม่ออก เมื่อก่อนหลิวอยู่เยี่ยนยังไม่ได้ฝึกฝนเป็นนักบู๊จึงเป็นเพียงหญิงสาวผู้มีลมปราณบางเบาอย่างซางกู่เซียนจื่อให้รู้สึกแต่ตอนนี้เธอเป็นยอดฝีมือระดับแดนนภาขั้นห้าชั้นต้นแล้วแม้จะยังคงความงามแบบนางฟ้าแต่ขณะเดียวกันก็แฝงด้วยความเย็นชาที่ทำให้ผู้อื่นหวาดเกรง ส่วนไปอยู่สู้เดิมมีเพียงออร่าความเย็นเยือกแต่ปัจจุบันในตัวนางก็เพิ่มความเป็นซางกู่เซียนจื่อเข้ามาด้วยเช่นกัน ดังนั้นบัดนี้ทั้งสองคนจึงปล่อยออร่าและกลิ่นพลังออกมาอย่างคล้ายคลึงกันจนแทบแยกไม่ออกทำให้คนภายนอกยิ่งปวดหัวเข้าไปใหญ่ เวลานี้มีเพียงหยางเฉินเท่านั้นที่คุ้นเคยกับทั้งสองคนดีพอจะแยกออกได้ชัดเพราะเขาเป็นคนที่ช่วยชีวิตทั้งคู่ไว้จากประตูมรณะรู้ถึงรอยตำหนิรวมถึงทุกจุดบนร่างกายของพวกนางอย่างละเอียดและยังทราบกลิ่นพลังที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนแม้คนอื่นจะสัมผัสไม่ได้ก็ตาม อีกคนคือหลิวหยูหางผู้เติบโตมาคู่กับไปอยู่เยี่ยนตั้งแต่เด็กเขารู้สึกคุ้นชินกับกลิ่นเฉพาะตัวของเธอนั่นเป็นความคุ้นเคยของคนในครอบครัวจึงจำแนกได้โดยง่าย คนอื่นๆนั้นแทบไม่มีหวังเลยเพราะหลังจากไปอยู่เยี่ยนสวมผ้าคลุมแล้วไปอยู่สู้เองยังได้วางเงื่อนกลวิธีลงบนผืนผ้าคลุมอีกชั้นหนึ่งแม้ยอดฝีมือจะใช้วิชาหลายอย่างก็ยากที่จะแยกหน้าจริงของไปอยู่เยี่ยนออกมาได้ด้วยซ้ำ เหมือนกับเมื่อก่อนที่ไม่มีใครจะเคยเห็นหน้าจริงของไปอยู่สู้เลยณบัดนี้ไปอยู่สู้จึงกล่าวขึ้นอย่างเด็ดขาดและหนักแน่นคนที่ยืนข้างฉันณบัดนี้คือไปอยู่เยี่ยนน้องสาวแท้ของฉันท่านทั้งหลายในภายหน้าให้ปฏิบัติต่อเธอเสมือนท่านกำลังปฏิบัติต่อฉัน และแม้ว่าจะเห็นความต่างของพวกเราหรือไม่นั่นไม่สำคัญคำสั่งของน้องฉันก็เท่ากับคำสั่งของฉัน จำเอาไว้อย่ามีใจอยากรู้อยากเห็นอย่าไปหาเล่ห์เหลี่ยมลับลับเพื่อจะแยกหน้าเราหากฉันจับได้ไม่ว่าใครก็ตามต่อหน้าฉันจะถือเป็นกบฏโทษตายสถานเดียว บทที่ สี่พันสิบแปด ในเสี้ยววินาทีนั้นเองไปอยู่สู้จงใจปลดปล่อยแรงกดดันอันน่าสะพรึงออกมาอย่างรุนแรงพลังปราณกดข่มที่แผ่ออกมานั้นเหมือนคลื่นพายุฟาดกระหน่ำทำให้ทั่วทั้งลานถึงกับสั่นสะเทือน ไปอยู่สู้เองก็รู้ดีว่าจวนเจ้าเมืองหงไฟที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้แม้ภายนอกดูเหมือนทุกคนภักดีต่อเธอสุดใจแต่ในเงามืด ใครจะรับประกันได้ว่าความภักดีนั้นจะคงอยู่ตลอดไป เพราะปัจจุบันนี้ไม่เหมือนก่อนโลกบูโบราณกลางเต็มไปด้วยความวุ่นวายผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนก็เริ่มปรากฏตัวลงมาเรื่อยๆและย่อมต้องมีบางคนที่เมื่อได้รับคำล่อลวงหรือผลประโยชน์มหาศาลจากโลกบูโบราณบนก็อาจหันหลังให้กับจวนเจ้าเมืองหงไฟของนางได้ทุกเมื่อ เพื่อความปลอดภัยของน้องสาวไปอยู่สู้จึงจำต้องแสดงอำนาจให้เห็นเป็นคำเตือนเด็ดขาด แรงกดดันนั้นกระแทกจิตวิญญาณของทุกคนอย่างจัง จนคนทั้งลานถึงกับหยุดหายใจไปชั่วขณะ ไม่นานหลังจากนั้น พวกเขาจึงได้สติรีบก้มศีรษะรับคำด้วยเสียงสั่นๆ ขอรับ เจ้าเมือง ในตอนนั้นเองพวกเขาถึงพอจะแยกออกว่าผู้ที่พูดอยู่ตรงหน้าคือเจ้าเมืองไปตัวจริง แต่เพียงแค่กระพริบตาอีกครั้ง พอหันกลับไปมองสองพี่น้อง ทุกอย่างก็กลับสู่สภาพเดิมอีกครั้ง ไม่มีใครแยกได้เลยว่าผู้ใดคือไปอยู่สู้ และผู้ใดคือไปอยู่เยี่ยน อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถัดไปทำให้คนทั้งจวนถึงกับอ้าปากค้าง เพราะทันใดนั้นเองจากร่างของไปอยู่เยี่ยนน้องสาว ก็มีพลังปราณที่น่าสะพรึงกลัวพุ่งกระจายออกมา กลิ่นอายพลังระดับแดนนภาขั้นหกชั้นยอดกดทับอากาศทั่วทั้งจวน ทั่วทั้งลานเงียบกริบ ทุกสายตาเบิกกว้างด้วยความตะลึงสุดขีด ใครจะเชื่อได้ว่าสตรีผู้นี้เมื่อสามวันก่อนยังเป็นเพียงคนธรรมดาที่ไร้ลมปราณกลับกลายเป็นยอดยุทธระดับเดียวกับเจ้าเมืองไปในวันนี้ ตอนเธอมาถึงจวนเจ้าเมืองใหม่ๆทุกคนต่างสงสัยว่าทำไมในร่างเธอถึงไม่มีแม้แต่วิถีบู๊เพียงนิดในโลกใหม่นี้ต่อให้เป็นชาวบ้านธรรมดาก็ยังมีพลังเล็กน้อยจากการหายใจเอาชี่ทิพย์ใหม่เข้าไปแต่ในตัวของนางกลับว่างเปล่าอย่างสิ้นเชิงราวกับคนที่อยู่นอกวงจรแห่งพลัง แต่ทว่าตอนนี้เพียงสามวันให้หลังนางกลับแผ่กลิ่นอายพลังที่เทียบเท่ากับไปอยู่สู้ออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบ พริบตานั้นสองพี่น้องปล่อยวิถีบู๊ระดับแดนนภาขั้นหกชั้นยอดออกมาพร้อมกันพลังของทั้งคู่ทับซ้อนกันเป็นระลอกคลื่นพลังน่าสะพรึงจนคนทั้งโถงแทบทรุด ในใจของเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาล้วนคิดไปเองว่าที่แท้ไปอยู่เยี่ยนก็เป็นยอดฝีมือเช่นกัน ที่เราไม่เคยเห็นพลังของนางมาก่อนคงเพราะเธอจงใจซ่อนพลังไว้มาตลอด อันที่จริงไม่มีใครรู้เลยว่าความจริงแล้วพลังอันน่าสะพรึงนี้เป็นเพียงกลอุบายที่หยางเฉินและไปอยู่สู้ร่วมกันร่ายไว้เพื่อให้ทั้งคู่เหมือนกันจนไม่มีผู้ใดจำแนกได้ แม้แต่เสียงพูดของสองพี่น้องก็ถูกปรับให้เหมือนกันอย่างไม่มีที่ติแต่ในสายตาของคนทั่วไปมันคือพลังที่ถูกปิดซ่อนที่เพิ่งเผยออกมาในตอนนี้ดังนั้นจึงยิ่งเพิ่มความเกรงกลัวและศรัทธาในตัวพวกนางมากขึ้นไปอีก หยางเฉินกับไปอยู่สู้มองเห็นสีหน้าหวาดหวั่นของผู้คนทั้งคู่พยักหน้าอย่างพอใจเพราะนี่แหละคือผลลัพธ์ที่พวกเขาต้องการ ส่วนไปอยู่เยี่ยนนี่เป็นครั้งแรกที่มีผู้คนมากมายมองเธอด้วยสายตาแห่งความยำเกรงเธอจึงรู้สึกประหม่าเล็กน้อยก่อนเอ่ยเสียงเย็นแต่เรียบสง่า ทุกคนแยกย้ายกันได้แล้ว เสียงของเธอเหมือนกับไปอยู่สู้ไม่มีผิดเพี้ยนเมื่อเสียงนั้นดังขึ้นเหล่าผู้คนยิ่งมั่นใจว่าที่แท้สองพี่น้องนี้เป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆพวกเขารีบค้อมตัวพร้อมกล่าวอย่างพร้อมเพรียง พวกข้าน้อยรับทราบ ไม่นานเหล่าผู้คนทั้งหมดก็ถอยห่างออกไปอย่างรวดเร็วทิ้งไว้เพียงสายลมอันเงียบงันและแรงกดดันที่ยังไม่จางหายไปจากอากาศ ท่ามกลางลานกว้างของจวนเจ้าเมืองหงไฟ แสงตะวันยามบ่ายสาดต้องระลอกลมทองอ่อน ขณะที่เหล่าผู้ใต้บังคับบัญชากำลังถอยห่างออกไป พลังปราณอันน่าสะพรึงของสองสตรีกลับค่อยๆแผ่ขยายออกมาดั่งคลื่นทะเลทองคำ เงาร่างของไปอยู่สู้และไปอยู่เยี่ยนยืนเคียงกันอยู่กลางลานหนึ่งในนั้น ช่ำช้อยเยือกเย็นราวหิมะหมื่นปี อีกหนึ่งงดงาม อ่อนโยน แต่เต็มไปด้วยพลังชีวิตอันอบอุ่นดุจเปลวสุริยัน แต่ในยามนี้ทั้งสองกลับผสานกลิ่นอายเข้าด้วยกันจนแทบแยกไม่ออก หิมะและเปลวเพลิงเย็นและร้อนกลับรวมกันได้อย่างสมบูรณ์แบบจนท้องฟ้าเหนือจวนบิดเบี้ยวเบาๆจากแรงปราณอันสูงส่งฟ้าเริ่มเกิดเสียง คลื่น เหมือนจะสั่นสะเทือนเพราะรับแรงอำนาจของสองสตรีไปไม่ไหว เส้นลมปราณทั่วเมืองหงไฟพลันแปรปรวน เหล่าผู้ฝึกยุทธในระยะหลายร้อยลี้ถึงกับสะดุ้งตื่นจากสมาธิ บางคนถึงกับคุกเข่าลง โดยไม่รู้ตัว เพียงเพราะแรงกดดันจากเจ้าเมืองผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองที่สถิตอยู่เหนือพวกเขา ชุดคลุมขาวของสองพี่น้องสะบัดพลิ้วในสายลม ผ้าคลุมหน้าไหวระริกเผยให้เห็นเพียงดวงตา คู่คมกริบ เยือกเย็นเหมือนแสงดาวเหนือ แต่กลับแฝงไว้ด้วยเปลวเพลิงแห่งชีวิตที่พร้อมจะเผาผลาญทุกสิ่ง ในชั่วขณะนั้นไม่มีผู้ใดในจวน หรือแม้แต่ในฟากฟ้านั้นเองจะกล้าหันสายตาขึ้นสบตาพวกนาง พลังแห่งฟีนิกซ์ขาวที่หลับไหลมานานราวกับตื่นขึ้นอีกครั้ง อำนาจของสายโลหิตขาว อันศักดิ์สิทธิ์พลันเผยตัว เสียงสายฟ้าครืนก้องบนท้องฟ้าแสงสีทองพาดผ่านฟ้าเหนือศีรษะของทั้งคู่ และในวินาทีนั้น หงส์เพลิงขาวคู่หนึ่งปรากฏขึ้นจากแสงปราณกลางอากาศกลางปีกกว้างไกลปกคลุมเหนือทั้งเมือง ปีกหนึ่งเยือกเย็นดังหิมะอีกปีกหนึ่งเปล่งแสงร้อนแรงดังไฟ ราวกับสวรรค์เองยังต้องค้อมหัวให้ หยางเฉินมองภาพนั้นแล้ว แม้จะเป็นบุรุษผู้ผ่านโลกมาอย่างกร้าวแกร่ง ยังอดไม่ได้ที่จะเผยรอยยิ้มบางๆในดวงตา เขามีเพียงแววภาคภูมิใจและความเงียบสงบ ฟ้าและดินมีเจ้าทั้งสองอยู่โลกนี้จะไม่กล้าแตะต้อง แม้แต่เงาของพวกเธออีกแล้ว ขณะเดียวกันเหล่าผู้คนที่ยังไม่ทันลุกหนีไปไกล ต่างคุกเข่าลง โดยไม่รู้ตัวหัวใจเต้นแรงจนแทบแตกจากอกเสียงกระซิบเบาๆดังก้องทั่วลาน สองนางฟ้าแห่งหงไฟได้ปรากฏขึ้นแล้วจริงๆ